พี่น้องจ๋าโอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นมีแต่เวียกแต่งานค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่ค่ะมื้อนี้มาพ่นฮอร์โมนหญ้าเด้อค่ะเด้อพ่นฮอร์โมนหญ้าค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่ค่ะ ฮอร์โมนหญ้าจ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็แล้วแล้วล่ะค่ะ พี่น้องเอ้ยล่มคักหลายขี้งัวยายแดงโคนลงมาเบิดนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายแดงแซวขึ้นก่อนจ้าพี่น้องจ๋า หนักหนักพี่น้องเอ้ย โคนเบิดพี่น้องหนักกะหนักพี่น้อง นี่แหละเนาะจ้ะอาชีพของครีเอเตอร์ค่ะไปสายมีแต่คลิปเด้อค่ะพี่น้อง จังใดก็อดเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องจ๋าชีวิตของยายแดงก็เป็นจั่งซี้แหละค่ะครีเอเตอร์ค่ะอดเอาค่ะอันนี้หน้ายายแดงเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ค่ะ เป็นตะยูเด้อค่ะ